ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำระบบกล้องออนไลน์รอบคันนะครับ MDVR นะครับ ผ่านโปรแกรม ซี เอ็ม เอส วี นะครับ อันนี้ลูกค้าสามารถดูผ่านคอมพิวเตอร์ PC Notebook ได้เลยนะครับ เบื้องต้นนะครับ เมื่อลูกค้าทำการ Login User Password นะครับ หน้าแรกก็คือจะเป็นหน้า Dashboard นะครับ แสดงรายรายละเอียดสถานะต่างๆของตัวรถนะครับ เมนูต่อมานะครับ ก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวเมนู Map นะครับ ที่จะแสดง Map แผนที่นะครับ กรณี Map แผนที่ไม่ขึ้นนะครับ ให้ลูกค้ามาที่ฟันเฟืองนะครับ ตั้งค่านะครับผม แล้วเลือกเมนูคำว่าตั้งค่าระบบนะครับ เสร็จแล้วก็มาที่เมนูแผนที่นะครับ ชนิดแผนที่นะครับ เสร็จแล้วก็ลองปรับเปลี่ยนเป็น Baidu นะครับ แล้วก็ Google อีกทีหนึ่งนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ลูกค้าทำการติ๊กรถที่ต้องการดูตำแหน่งนะครับผม อ่า ตัวโปรแกรมนะครับก็จะแสดงอ่ารถที่เราทำการติ๊กไปนะครับ ว่าตอนนี้มีวิ่งอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ สามารถซูมเข้าไปได้นะครับ อ่า นะครับ หรือว่าจะซูมออกก็ได้นะครับ ของรถแต่ละคันนะครับ อ่า อันนี้ก็จะมีทะเบียนให้เลือกนะครับ ว่าที่เราทำการติ๊กไปอยู่ตำแหน่งใดบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัว map นะครับ ส่วนเมนูต่อมานะครับ ก็คือจะเป็นในเรื่องของฟังก์ชันวิดีโอนะครับผม อ่า อันนี้นะครับลูกค้าสามารถกดดับเบิลคลิกเลือกรถแต่ละคันได้นะครับ ที่ต้องการอ่าแสดงภาพแต่ละ channel นะครับของรถแต่ละคันนะครับ อ่าฟีเจอร์แรกนะครับก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวแสดงภาพหน้าจอนะครับ ว่าต้องการหน้าจอเดียว สอง หน้าจอ สี่ หน้าจอ หรือหลาย ๆ หน้าจอพร้อมกันนะครับผม อ่าในส่วนนี้นะครับก็จะมีฟีเจอร์เมื่อลูกค้าทำการอ่าคลิกรถ อ่าจอสักคันหนึ่งนะครับ เราสามารถซูมเข้าซูมออกได้นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถปรับเปลี่ยน อ่าในเรื่องของตัวมุมกล้องแต่ละมุมกล้องได้นะครับ อ่านะครับ ตรงนี้เราก็สามารถซูมเข้าไปดูได้นะครับ ว่าสินค้าโอเคหรือเปล่าใช้เมาส์เลื่อนได้นะครับ ตรงนี้ นะครับ อ่าเมนูต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของอ่า Safety Monitor นะครับ การตั้งค่า alarm ต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีเมนูต่อมานะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของตัว Track นะครับ ดูเส้นทางข้อมูลย้อนหลังนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกรถคันที่ต้องการดูเส้นทางย้อนหลังได้นะครับ อ่าตัวแถบสีเทานะครับ ก็คือจะเป็นสถานะที่รถมีการใช้งานจริงนะครับอ่าสมมติว่าผมต้องการดูวันที่ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ มาที่เมนูปุ่ม Button นะครับคำว่าค้นหานะครับ ตัวระบบก็จะทำการแสดงข้อมูลย้อนหลังให้นะครับ เส้นทางการวิ่งนะครับ ของรถคันนั้นๆนะครับ อ่าเมนูต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัว Record นะครับกรณีที่ที่เมนูไม่ขึ้นนะครับ ให้ลูกค้ามาที่ Other นะครับเราเลือกคำว่า Record นะครับ อ่าเสร็จแล้วก็เลือกรถคันที่ต้องการนะครับ อันนี้ผมขอยกตัวอย่างเป็น เก้าแปดห้าหก นะครับทำการตกลงนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกวันนะครับ เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด วันนี้นะครับ อ่าชนิดไฟล์ที่ต้องการดึงข้อมูลนะครับ ถ้าเป็นอุปกรณ์รถนะครับ ก็คือการดึงข้อมูลผ่านฮาร์ดดิสก์นะครับ ถ้าต้องการดึงเซิร์ฟเวอร์ก็ให้เลือกเป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็กดทำการค้นหานะครับ อ่าแถบสีเขียวนะครับ ก็คือไฟล์บันทึกข้อมูลตั้งแต่รถมีการสตาร์ทไปนะครับ ช่วงเวลา เจ็ดโมงนะครับ อันนี้ผมขอยกตัวอย่างช่วงเวลา สิบโมงอ่าสามสิบ แล้วกันนะครับผมของ Channel หนึ่งนะครับทำการดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ตัวโปรแกรมครับก็จะแสดงภาพของช่วงเวลานั้นมาพร้อมตำแหน่งภาพนะครับ อ่า ถ้าเกิด ในเรื่องของอ่าต้องการดาวน์โหลดไฟล์ภาพนะครับ เช่นเกิดอุบัติเหตุนะครับ หรือว่าสินค้ามีการเสียหายช่วงเวลานั้นนะครับ ให้ลูกค้ามาที่ไฟล์นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกช่วงเวลานะครับทำการคลิกขวานะครับ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดเป็น เอ็ม พี โฟร์ นะครับ อ่าเสร็จแล้วก็ตกลงนะครับ มันจะลิงก์ไปที่ดาวน์โหลดไฟล์นะครับอ่าตรงนี้ก็จะมีแสดงเปอร์เซ็นต์นะครับว่า อ่าใกล้เสร็จหรือยังนะครับ ถ้าครบ หนึ่งร้อย นะครับ ไฟล์ก็จะไปที่เรากำหนดไว้นะครับ ได้ C GPS ดาวน์โหลดนะครับผม แล้วก็จะมีชื่อทะเบียนให้นะครับ อ่าครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของเมนู Other นะครับ ก็จะมีในเรื่องของตัวตั้งค่าต่างๆนะครับ แล้วก็ Info นะครับ สถานะ รายละเอียดของอุปกรณ์ตัวรถคันนั้นๆนะครับ อ่าเมนูต่อมานะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวฟันเฟืองการตั้งค่าระบบนั่นเองนะครับผม ตัวนี้ลูกค้าสามารถตั้งค่าในเรื่องของตัวระบบ ตั้งค่าบันทึกวิดีโอได้นะครับ ตั้งค่ากำหนดการแจ้งเตือนต่างๆนะครับ ตั้งค่าระบบนะครับที่ลูกค้าสามารถตั้งค่าได้นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของตัว ภาษานะครับ เลือกเป็นภาษาจีน ภาษาไทย ภาษาอังกฤษได้นะครับ อ่าแล้วก็มีตั้งค่าพารามิเตอร์วิดีโอนะครับเรดิโอนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของตัวแผนที่นะครับ ที่สามารถปรับเปลี่ยนเป็น Google หรือ Baidu ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวโปรแกรมติดตั้งผ่านคอมพิวเตอร์ PC Notebook นะครับผม